เขายอมเหนื่อยแทนทั้งบ้าน แต่เธอกลับทิ้งเขาไป เพราะคำว่า กลัวคนรู้ว่าจน หนึ่ง อายุ ยี่สิบ ปี เป็นพนักงานแพ็คสินค้าในโกดังแห่งหนึ่งย่านบางพลี เขาทำงานที่นี่มา ห้า ปีแล้ว ตั้งแต่เรียนจบปวส งานของเขาไม่ได้หรูหรา แต่ละวันเขาต้องยืนแพ็คของตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น บางวันก็โอทีถึง สามทุ่ม เหงื่อไหลท่วมตัว แต่เขาไม่เคยบ่น เพราะทุกบาทที่ได้มา เขาเก็บไว้สร้างอนาคตกับนิด แฟนสาวที่คบกันมา สาม ปี นิดทำงานออฟฟิศในบริษัทนำเข้าส่งออก เงินเดือนสูงกว่าเขาเกือบเท่าตัว แต่เธอบอกว่าไม่สนใจ เธอบอกว่ารักเขาที่เป็นเขา อย่างน้อย นั่นคือสิ่งที่หนึ่งเชื่อมาตลอด จุดเริ่มต้นของทุกอย่างคือวันที่บริษัทนิดจัดงานเลี้ยงประจำปี หนึ่งขอลางานไปร่วมงานด้วย เขาตื่นเต้นมาก รีดเสื้อเชิ้ตตัวเดียวที่มี ขัดรองเท้าจนเงาวับ แต่พอไปถึง เขาเห็นสายตาของนิดที่มองเขาแตกต่างออกไป เธอแนะนำเขาให้เพื่อนร่วมงานแบบเสียไม่ได้ นี่แฟนเรา ทำงานโกดัง แค่นั้น ไม่มีความภูมิใจในน้ำเสียงเลยแม้แต่นิดเดียว คืนนั้น หนึ่งเห็นนิดคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง หล่อ สูง รอยยิ้มเธอกว้างกว่าที่เคยยิ้มให้เขา ผู้ชายคนนั้นคือที ผู้จัดการฝ่ายขาย หนึ่งเดือนต่อมา นิดบอกเลิก เธอพูดประโยคที่ทำให้เขาจำไปตลอดชีวิต นิดว่านิดสมควรได้คนที่ดีกว่านี้ คนที่มีอนาคต ไม่ใช่คนที่แพ็คของไปวันๆ เขาแค่มองเธอเดินออกไปพร้อมกับความฝันที่เขาสร้างมาสามปี หลังจากวันนั้น หนึ่งเปลี่ยนไป เขาไม่ได้จมอยู่กับความเจ็บปวด แต่เอามันมาเป็นแรงผลักดัน ทุกคืนหลังเลิกงาน เขาเรียนออนไลน์เรื่องโลจิสติกส์ การจัดการคลังสินค้าและการขนส่ง เขาสังเกตทุกอย่างในโกดัง จดบันทึก ปัญหา หาวิธีแก้ไข จนหัวหน้าเริ่มสังเกตเห็นความสามารถของเขา สองปีต่อมา หนึ่งได้เลื่อนเป็นหัวหน้าแผนกจัดส่ง เงินเดือนขึ้นเกือบเท่าตัว แต่เขาไม่หยุดแค่นั้น เขาเริ่มรับงานนอก ช่วยร้านค้าออนไลน์จัดส่งสินค้า ค่อยๆสะสมลูกค้า สะสมประสบการณ์ ห้า ปีหลังจากวันที่ถูกทิ้ง หนึ่งเปิดบริษัทขนส่งของตัวเอง ชื่อ หนึ่ง Logistics เริ่มจากรถกระบะสองคัน ขยายเป็น สิบ คัน แล้วก็ ยี่สิบ คัน แต่เรื่องของนิดล่ะ เป็นยังไงบ้าง ที ผู้จัดการหนุ่มที่เธอเลือก กลายเป็นฝันร้าย ตอนแรกทุกอย่างดูดี เขาพาเธอไปกินข้าวร้านหรู ซื้อของแบรนด์เนมให้ แต่พอคบกันได้ปีเดียว ทุกอย่างก็เปลี่ยน ทีใช้ชีวิตเกินตัวอย่างหนัก รูดซื้อของหรู ผ่อนนั่นผ่อนนี่ เงินเดือนไม่เคยเหลือ เขาขอใช้นามของนิดช่วยผ่อนบางอย่าง บอกว่าเดี๋ยวจัดการเอง แต่สุดท้ายปล่อยค่างวดค้างจนหนี้พอก แล้ววันหนึ่ง บริษัทตรวจพบว่าทียักยอกเงิน เขาถูกไล่ออกทันที ทีหนีหายไป ทิ้งนิดไว้กับหนี้สินกว่า สามแสน บาท นิดต้องลาออกจากงาน เพราะอายเพื่อนร่วมงานที่รู้เรื่อง เธอตกงาน หางานใหม่ยากขึ้น เพราะเครดิตเสีย และภาระหนี้สูง จนหลายที่ลังเล สุดท้าย เธอต้องสมัครงานบริษัทขนส่งแห่งหนึ่ง ตำแหน่งพนักงานธุรการ บริษัทนั้น ชื่อหนึ่งโลจิสติกส์ วันสัมภาษณ์งาน นิดเดินเข้ามาในออฟฟิศ เธอหยุดชะงักเมื่อเห็นรูปของหนึ่ง ในฐานะผู้ก่อตั้งและกรรมการผู้จัดการ เธอคิดจะเดินออกไป แต่สายเกินไป หนึ่งเดินออกมาจากห้องประชุมพอดี สายตาของทั้งสองประสานกัน ความเงียบงันยาวนานหลายวินาที ก่อนที่หนึ่งจะพูด นิด ไม่ต้องสมัครงานที่นี่หรอก นิดก้มหน้า น้ำตาคลอ คิดว่าเขาจะไล่เธอไป แต่หนึ่งพูดต่อ ไม่ใช่เพราะผมโกรธ แต่เพราะเธอสมควรได้ที่ดีกว่านี้หรือเปล่า ประโยคเดียวกับที่เธอเคยพูดกับเขา วันนี้มันย้อนกลับมาอย่างเจ็บปวด หนึ่งเดินกลับเข้าไปในห้อง ไม่ได้หันมามองอีก เขาไม่ได้แก้แค้น เขาแค่ทำให้เธอเห็นว่า คนที่เธอเคยดูถูกว่า แพ็คของไปวันๆ วันนี้เป็นเจ้าของกิจการที่เธอต้องมาขอทำงานด้วย บางคนถามหนึ่งว่า สะใจไหมที่ได้เห็นเธอแบบนั้น เขาตอบแค่ว่า ผมไม่ได้สนใจแล้ว ผมแค่ขอบคุณเธอที่ทำให้ผมรู้ว่า คนที่รักเราจริง จะไม่มีวันอายที่เราเป็นเรา ถ้าเรื่องนี้สอนอะไรได้ มันคือ อย่าดูถูกคนที่ทำงานหนัก เพราะวันหนึ่ง เขาจะเป็นคนที่เธอต้องเงยหน้ามอง ถ้าเรื่องนี้โดนใจ แชร์ให้คนที่เคยถูกดูถูก ให้เขารู้ว่า วันหนึ่งเราจะพิสูจน์ตัวเองได้